เคยเป็นไหมคะเวลาต้องคุยกับลูกค้าชาวต่างชาติว่า เฮ้ย คุณอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงเป็นภาษาอังกฤษคำว่านานแค่ไหนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันคือ how long คำว่าคุณก็คือ you ใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่าที่นี่ก็คือ here แต่คำที่ยากที่สุดเนี่ยก็คือคำว่าอยู่ เพราะว่าภาษาไทยเราก็ใช้คำว่าอยู่ใช่ไหมแต่ภาษาอังกฤษอ่ะมันจะต้องผันตาม tense น่ะ แล้วเราจะใช้ tense อะไรดี เฉลยเลยละกันนะ มันคือ present perfect tense ก็คือคำว่า have been นั่นเอง ประโยคเต็มๆก็ควรจะถามเขาว่า how long have you been here? คุณอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วทำไมถึงต้องใช้ present perfect เพราะว่าเราถามกันณปัจจุบันใช่ไหมก็ต้องใช้ present ซึ่งแปลว่าปัจจุบันถูกไหมแล้ว perfect เนี่ยมันไว้ใช้กับเรื่องที่มันเป็นระยะเวลาเป็นช่วงเวลา อย่างเช่น5วัน 10 วัน อย่างอันนี้ก็คือเขาอาจจะอยู่มาแล้ว 2 เดือนอย่างเงี้ยเราก็จะใช้เป็น perfect ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะจำยังไงดีพี่เล็กว่า present perfect ใช้ยังไง พี่เล็กก็จะบอกว่าก็ให้นึกถึงตัวอย่าง how long have you been here ดูสิ อันเนี้ยง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือเราจะใช้เมื่อไหร่เมื่อมันเป็นปัจจุบันเราคุยกันอยู่ตอนนี้ แล้วก็เกิดขึ้นเป็นช่วงเวลา 5 วัน 10 วันนั่นเองค่ะ